สวัสดีจ้ามื้อนี้เนาะ มากะสิมาตำส้มตำนี่เนาะนี่ บักฮุ่งสับเรียบร้อยมีพริกสดมีบักกอกมีบักเขือเทศเนาะ อาหารง่ายๆแถวอีสานนี่เขารู้จักกันดีเด้นี่ มาดูกันเลย อันดับแรกเนาะ กะ พริก ตำให้แหลกเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตำพริกให้แหลกไปเลย เอาแบบเผ็ดซี้ดจ๊าดไปเลยเนาะ นี่ ถ้ามัน เพราะว่ามันบ่แซ่บ ต้องเอาแบบเผ็ดๆนี่ตาม มะเขือเทศ มะกอก พอใส่มะกอกกับมะเขือเทศแล้วบ่ต้องใส่บักนาวก็ได้ อันนี้ก็ ถั่วฝักยาวคือบักถั่วบ้านเฮาล่ะกับบักถั่วนั่นแหละ เสร็จแล้วปุ๊บแม่นบ่ เฮาก็สิมาปรุงบัดนี้ อยากหวานก็ใส่หลายบ่อยากหวานก็ประมาณแล้วแต่คนมัก อันนี้ก็โคกใหญ่ก็ใส่2ช้อน2ช้อนปุ๊บอันนี้ผงนัวดิเนี่ยผงชูรส บ้านเฮานั่นล่ะผงชูรส นี่ใส่หลายก็ขนล้นพี่น้อง ใส่หน่อยก็สิหวานบ่นัวอีกละพี่น้องอันนี้ปลาร้า อันนี้สูตรพิเศษต้มขึ้นมาเองปรุงเองแต่แซ่บสูตรนัวสูตรนี้เด้อ นี่เด้อพี่น้องแม่เดียนนี่เด้อ นัว ได้ก็ตามด้วยบักฮุ่งเนาะพี่น้อง สับเรียบร้อยเลยนี่ ขาดบ่ได้ก็มันตำบักฮุ่งเลยพี่น้อง ตำบักฮุ่งบ้านเฮาเนี่ยแถวอีสานนั่นเพราะว่าแถวใดเขาก็มากินกันเบิด แล้วก็ยาวด้วยพี่น้องยาวด้วยนี่ จวดจ้าได้บัดนี้ กินกับหยังก็แซ่บนี่ กับข้าวมื้อใดบ่มีส้มตำมันคือจังกินข้าวบ่ได้กินน้ำนะพี่น้อง แล้วก็ซิมบัดนี้พี่น้องเอ้ย นัวดีอยู่พี่น้องเอ้ย อยากนัวกับปลาร้าลงหลายๆคันใส่หลายก็เค็ม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย คันแซ่บหลายเขาว่าขูดโคกแห้งๆนะพี่น้องแซ่บ นี่แหละพี่น้องอีสานชัยภูมิของแท้ โตตอนได้ล่ะนี่ ชัยภูมินี่ แซ่บบ่แซ่บฟังเสียงขูดโคกเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเสร็จแล้วนี่ นี่ กินบ่ผู้ใดสิกินกินบ่ คลิปนี้เท่านี้กันเด้อเดี๋ยวพ้อคลิปหน้า